ครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูพญานาคกันนะครับคุณวิลลี่
ไม่ใช่ครับเขาบูชาพญานาคอยู่ด้านหน้าของฟาร์มเขาครับ
เอาหลับ ฟาร์มอะไร
เอออยู่ดีๆก็จะไปพญานาคแล้ววันนี้มาที่ฟาร์ม เจ บี Ball Python Ball Python นี่ต้องขอบอกเลยนะครับเป็นน่าเลี้ยงมากๆนะครับก็คือพวกงูเหลือมงูหลามอะไรที่ออกมาแนวแนวที่สีสันจัดจ้าน
ครับ อ่า
ลายพร้อยเต็มตัวตัวไม่ใหญ่มาก
ครับ
ให้อาหารเอ่อพวกพวกหนูแช่ไปเรียบร้อยแล้วหนูตายแล้วอย่างนี้มาให้
อืม ครับ ตัวตัวตัวประมาณเท่าไหร่ที่นี่
เป็นแสนตัวเป็นแสนน่าเลี้ยงมาก high-end ทำไมอ่ะ
งูตัวเป็นแสนเลยอ่ะ
เออมาพบกับคุณแจ็คคุณแบงค์ครับสวัสดีครับสวัสดีฮะขออนุญาตเข้าไปข้างใน
สวัสดีฮะ ขอสวัสดีครับขออนุญาตนะฮะขออนุญาตอ่า
เอามามาออกมาข้างนอก
ครับ
เอาเอามาข้างนอกอ่ะ
นิดนึง ให้เห็นหน้านิดนึงก่อน
อ่าเห็นหน้ากันก่อน
สวัสดีนี่สองคนนี้ถ้าจะซื้อ ball python ต้องสองคนนี้
ครับผม
เขาเรียกว่าเขาไม่ใช่เป็นอาชีพเขาเป็น artist เขาเป็นศิลปินที่ผสมจนเรียกได้ว่าออกมาลายสวยๆทั้งนั้น
ครับ เจบีเนี่ยคือสามีภรรยากัน
ใช่ครับ
ใช่ไม่ใช่ฮะ
เอ้ย
มีแป้งด้วยอ่ะเล่นเองทำไมอยากมาเปิดฟาร์มงูอย่างนี้อ่ะ
เล่นเอง
อ่ามันเริ่มจากผมกับพี่แจ็คชอบสัตว์แปลกมาตั้งแต่
เด็กเลยเบบีเลย
เด็กๆแล้วคือลูกผมเป็นภูมิแพ้ครับเลี้ยงหมาแมวอะไรไม่ได้
อ่า ครับ
โอ
อืม
แล้วเขาดันมาชอบงู
้
อืม
แล้วผมก็ชอบก็เลยไปที่สวนจตุจักรก็ยาวมาเลยครับไหลยาวมาเลย
ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดแค่ไหนตัวใหญ่สุดแค่ไหนของคุณ
อ่า
อ๋อตอนนี้ก็ประมาณแขนนะครับใหญ่
โอ้ย
อุ้ยไม่พอไม่พอมีใหญ่กว่านั้นนะมีใหญ่แบบรัดเมียแล้วแล้วกินเมียไปมีไหมมีไหม
สุด ผมว่ากำลังจะสั่งเข้ามาอยู่ครับพี่
โอ้จริงป่ะจริงป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
ครับ
first order เลย รัด เสียงดังกรึบ
เอออย่าคุยกับคนที่มีปัญหาครอบครัวดีกว่า
ตอนนี้มี python กี่ตัวที่ฟาร์ม
ถ้ารวมสองคนแล้วก็ประมาณสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยบวกลบ
สองสองคน เกือบสี่ร้อย เกือบสี่ร้อยอืม
ประมาณ
อืม
ครับ
สี่ร้อยประมาณสี่ร้อยขายหมดไหม
ครับ
ไม่ได้ขายพวกเก็บอย่างเดียวเลยครับ
ตัวนี้ไม่ได้ขายฮะตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้สี่ร้อยนี่คือ
เป็นเอาไว้
เก็บครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับขายเลยเก็บ
ไม่เกี่ยว
เลี้ยงครับ
เอาไว้เลี้ยงแล้วก็บรีด
พัฒนาต่อเอาไว้พัฒนาสายพันธุ์ต่อฮะ
ไปพัฒนาต่อ เราไปดูข้างในดีกว่าฮะ
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวมา
เขาจะ
ใช่ครับ
ดูฮะ
ได้อธิบายว่าม็อบอะไรยังไงแบบไหนลายเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่ครับ
ครับ
ฮะเดี๋ยวจะคัดตัวสวยๆเจ๋งๆมาเอามาดูกันวันนี้
อ่า อ่าอย่างเช่นอันนี้ตัวอะไร
ใช่ครับ อันนี้เป็น Albino Laser วาย บี ครับสามยีน
มันไม่ใช่ว่าฉก
สามม็อบ
มันไม่ฉกใช่ไหม
ไม่ฉกครับแต่เวลาเข้างูต้องเข้าข้างหลังเขาครับ
แต่ไม่เอา เข้าข้างหลัง เขาคิดว่าให้อาหารบางที
อ๋อ อ๋ออันนี้คือลูก
อย่างนี้ ใช่ครับ
ลูกปีนี้ฮะลูกปีที่แล้ว
ไม่ขายนะครับอันนี้ไม่ขายนะจ๊ะ
เลี้ยงไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ่าอ่าอ่า
นี่คือคือจริงๆแล้วเราก็คือเซตนี้คือเซตพ่อแม่ในอนาคต
อันในในอนาคต
อือหื
ใช่ฮะ
อ
อ่ะตรงนี้พิเศษยังไงนอกจาก albino แล้วล่ะ
อา albino มันมี
หูตาสี่แดงตัว
morph Lesser ขึ้นมาซึ่งมันจะทำให้ลายกับสีเขาอะครับส้มขึ้นเข้มขึ้น
อืม
เฮ้ยสวย
ส่วน วาย บี คือ Yellow Belly เป็นอีกหนึ่ง morph เขาจะทำให้ งูสว่างขึ้น
ด้าน
โอ้
แล้ว
ข้างดูด้าน
สวยมาก
contrast จะเข้มขึ้นเงี้ย
ข้าง contrast จะสีเข้มส้ม
สีงูพี่สีสวยมากนะ
เดี๋ยวแบงค์ใจเทียบท่าระหว่าง
เฮ้ยมัน
albino yellow belly กับ albino laser
อ่ะอ่ะนี่นี่
ต่างกันอีก
หลบมาเดี๋ยว
พี่แจ็คหยิบให้ดีตัวนี้
พี่แจ็คหยิบ
เอาเทียบเทียบเลยเออ
เขาจะต่างกันเลยครับ
Yellow Belly
โอ
กับอะไรนะ
้
เลเซอร์อันตัวนี้มีเลเซอร์เพิ่มขึ้นมา
อันนี้เลเซอร์ อันนี้มีเลเซอร์
อ่าพี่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 เทียบพี่เทียบให้หน่อยพี่
นี่ครับ
นี่ฮะลาย
เทียบให้หน่อย
นี่ครับ
albino ก็จะเป็นขาวเหลืองเงี้ย
อ่า
อุ้ยอันนี้ก็สวย
แต่พอมีเลเซอร์สีจะส้มขึ้นมา
ปึ๊บก็ก็จะมีส้ม
ลดลดเขาเรียกลดขาวไปนิดนึง
รถขาวแต่มีลายส้มที่ขึ้นมาชัดเจน
ครับอ่าครับ
ใช่
ส่วนเอ
มากขึ้น
เอ็น ไอข้างตัวเนี่ย
ใช่ครับ
วาย บี กับไม่ วาย บี เนี่ยดูฮะ
ใต้ท้อง
เนี่ย
ใต้ท้อง
ตัวนี้ข้างนี้จะไม่เหมือนกันนะตัวข้างๆ
มันมันเหมือนทองคำยังไงไม่รู้อะ
อ๋ออันนี้ก็ลายชัดหน่อยนะอันนี้ดูท่าทางจะลาย
ใช่ครับ
อ่าเป็นเพราะมี
ชัดหน่อย
วาย บี ขึ้นมา
เขามี วายบี
จะออกขอบส้มแล้ว ลายเขาจะไม่เหมือนกันลายข้างลำตัวนะ
อืม
ครับ
ครับเนี่ยลายลายใหญ่ๆ
คือว่า เออ
จะลดมาลายเล็กก็คือเหมือนกับว่าเอา
ลายเล็ก
morph เนี้ยไปใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ออกเป็น
อืม
วาย บี นะแต่ว่ามัน
อืม
อ่า
จะเข้าไปช่วยขับสีของ อ่า เอ็น เอ ล อะไรพวกเนี้ย
จะมีอีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับถ้าคนเลี้ยงใหม่ๆเลยนะครับ ลองดูเข้าไปดูในเว็บ Genetic Wizard
อืม
Genetic Wizard เขาจะให้เราเอา morph ที่เรามีอยู่เงี้ยครับ ใส่กรอกข้อมูลเข้าไป
ใส่เข้าไป
แล้วกดผสมมันจะมีหน้าตาลูกออกมาให้ดูเลย
อืม แล้วมันจะ เอ้ย
งูบอลเนี่ย มันหลากหลายยีนหลากหลาย morph มากเป็นพัน
อืม
เป็นหัวหมื่นสนุกพี่
มันมี world first ได้ตลอดอย่างผมก็จะมีตัวหนึ่ง world first ตัวแรกของโลก
เฮ้ยดูนะ
เดี๋ยวหยิบให้ดู ครับ
World First ครับ
World First เหรอ
ตัวนี้ก็
ที่หนึ่งของโลกไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนคุณผู้ชมไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนในโลกมันน่าตื่นเต้นเร้าใจเหลือเกิน
เขาบอก เป็น เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็น world first ของแรกไอตัวแรกของโลก คือถ้าเข้าไปใน Genetic Wizard นะครับ ถ้าเรากดผสมพวก morph ตัวนี้ออกมา
อืม
มันจะไม่ขึ้นเลย
เฮ้ย
แล้วเราก็จะส่ง morph เนี้ย
ส่งให้เขาไปดูว่า
ไปอเมริกา
อืม
ว่ามันมีใครสามารถทำได้หรือยัง ซึ่งยังไม่มีใครทำได้
อืม
อันนี้เป็นตัวแรกในประเทศไทย
คือเราจะส่งรูปพ่อรูปแม่แล้วรูปตัวมัน
ใช่ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันออกมาอย่างนี้
ใช่ครับ
เคยมีใครทำได้ยังเขาก็จะไปอัปเดตเหมือนวิกิพีเดีย
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
อ่า
แล้วตัวแล้วตัวเนี้ยรูปมันก็จะขึ้นไปอยู่ใน Genetic Wizard เลยว่าถ้าผสมแล้วออกมาได้แบบนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้
สมมุติว่าเราเพาะพันธุ์ได้ดีขนาดเนี้ย
ครับ
คุณสองคนได้ส่งออกไปขายต่างประเทศบ้างไหม
ตอนนี้ยังส่งออกไม่ได้ครับ
ตอนนี้ยัง
เอาทำไมอ่ะ
มันดันไปติดตรงคำว่าตระกูลไพทอล
อืม
ซึ่ง
มันตรงกับงูไทย
มันตรงกับงูเหลือมงูหลาม
ไทย
ซึ่งจริงๆเขาทำกฎหมายนั้นเพื่อการงูเหลือมงูหลามจริง
ใช่
ใน
ที่
ครับ
ป่า
การการงูเหลือมงูหลามบ้านเราออกไปนอกประเทศเพราะเขากลัวว่าหนูจะเยอะในเมืองไทยถ้าส่งออกมากๆอืม
ในประวัติของกฎหมายที่ถูกออกมาตอน
ใช่เขา
ใช่ครับ
นั้น
กลัวว่าหนูจะมาลุกอาทำลายพืชผลอะไรเงี้ย
ใช่
อ่าแต่ยุคนี้
ไม่มีแล้ว
จริงๆแล้วมันก็ไม่มีแล้วนะ
มันก็อืมใช่ไม่มีฮะ
หนูนาก็แทบจะหาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรับกฎหมายทำไมมันชื่อ
โอ้ย โอ้โห
ball python อยากรู้จังเลยมันเออแล้ว python เออเพราะ
อ่าอยากรู้ใช่ไหมครับพี่วิลเล่
python มันก็คือ
ตัว
python แล้ว ball python
งูบอลมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เวลาถ้ามันตกใจกลัวมันจะขดเป็นลูกบอล
อันนี้อันนี้ยังไม่กลัวมากถ้ากลัวจะกลมบล็อกเลย
อ๋อ คุณผู้ชมดูนี่กล้องเข้ามาใกล้ๆจริงๆแล้วที่มันงอเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้หลบไปนะตามันยังอยู่นะเห็นป่ะ
แอบดูแอบดูฮะ
อ่าเขามอง
มันแอบดูอยู่ตลอดเวลาคุณเห็นป่ะ
เออว่ะ เออเออเออ
มันแอบดูนะคือถ้าเกิดว่าวิกฤตมาจริงๆเนี่ย
เนี่ย เนี่ยตอนนี้ดูพี่หอยอยู่
จริงหรือเปล่า
วิกฤต
จ้องจะเล่นพี่หอยแล้ว
วิกฤตจริงๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารูรูเนี้ย
จ้องจ้องจะเล่นกูซะแล้ว
ตาอยู่เห็นป่ะ
เออเนี่ยเนี่ย
แล้วใหญ่สุดของ ball python
ใหญ่ รบกวนเข้ามาดูนะเพราะมันกำลังท้องอยู่ครับ
โอ
อ๋ออ๋อเรา
จะหยิบมันออกมา
้ได้
เอาเข้ามาดู
ไม่ได้
ไหมเขาเขาดูได้
เราจะได้รู้
ได้
ไหม
ว่าถ้าเกิดเราจะเลี้ยง
ครับเชิญเลยครับ
ball python น่ะใหญ่สุดมันไม่ได้ใหญ่เหมือนงูเหลือมบ้านเรานะ
เดี๋ยวโชว์
ใช่
งูเหลือมมันใหญ่มาก
สติ๊กเกอร์ด้วยฮะ
อ่ะเชิญเชิญพี่เชิญ
นะ
นี่ทั้งหมดทั้งหมดนี้เป็นแม่พันธุ์ที่ท้อง
ครับผมอ่าเดี๋ยวผมไปดู
ที่ผสมแล้วผสมแล้วท้อง
แล้วครับ
อ่ะ
แล้วพร้อม
เนี่ย
ผสมแล้วครับ
ใกล้จะไข่แล้ว
อุ้ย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 
เนี่ยใหญ่เขาจะใหญ่ประมาณนี้ที่มีอุจจาระอย่างเงี้ยไม่ได้เก็บเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้อ่านนะครับเพราะเวลางูเขาท้องอ่ะเขาจะไม่ให้ไปกวนมันมาก
เนี่ยท้องหมดแล้วครับ
อืม
อ่านี่
มันจะดูดไข่กลับ
มันออกมันออกไข่หรือออกตัว
ออกเป็นไข่ครับ
ออกไข่ฮะ
อ่าอันนี้อันนี้สองอันนี้
ออกเป็นไข่เหรอ
อันนี้ก็ท้องแล้ว
เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้แล้วนี่คือดูได้รู้ได้ไงว่ามันท้องฮะ
อ่า
อ่าเรา
งูท้องนะครับสังเกต
ดูจาก
สีก็จะเปลี่ยนอันดับแรก
มันเขาจะเรียกว่า ovulation
อืม
การ ovulation ของงูเนี่ยสังเกตดูตัวนี้ตัวนี้จะเห็นชัดครับ
อ่ะดูดูตัวนี้อ่ะปิดตัวนี้ก่อนอ่ะ
อ่าอันนี้ตัวนี้จะเห็นชัดตรงที่ว่าอย่างสมมติตรงเนี้ย
ขอโทษครับพี่
ตรงคองูอ่ะเขาเขาไม่ไข่ใช่ไหมครับ
เอาเลยเอาเลยคุณออกทีวีผมออกเยอะแล้ว
อืม
นี่ฮะ
เกล็ดมันจะติดแต่พอตรงคอท้องเห็นไหมเกล็ดมันจะปีหมดเลย
จะขยาย และและคน
อ๋อ
เนี่ย
เลี้ยงจะต้องรู้เลยคือว่าสีอ่ะจะสว่างขึ้น
ใช่
อ๋ออันนี้
คนเลี้ยงเห็นทุกวันจะรู้
เนี่ยเห็นไหมครับเขาปี
โอ้โห
เนี่ยปีก
ปีแบบ
ลายลาย
เนี่ยเกล็ดขยาย
ในเนื้อไข่ทั้งนั้นเลย
เอางูมาโชว์แล้วก็คุยข้อมูลกันต่อข้างนอกดี
อ่ะ
ได้
เชิญนะครับ
กว่าเชิญเชิญ
เชิญครับ
เอาวันนี้เรามีเซตมาให้ดูกันวันนี้นะฮะอยากจะเชิญชวนให้เลี้ยง ball python จริงๆ
อันนี้เขาจะมี เอ เค เอ เหมือนกันครับพี่เขาเรียกว่า Pavement ตัวเนี้ยมันจะเป็น super form คือ อ่า Gravel กับ Asphalt เป็นชื่อม็อบของเขา
อืม ครับ
สองม็อบเนี่ยรวมกันเขาจะเรียกเป็น super form คือจ่ายลูกไม่มี normal เลย
มัน
ตัวนี้ผมชอบ
มันสวยมันลักษณะเออมันมัน
เหมือนทองเลยอ่ะสีทองมากอ่ะทำไมมัน
เอ
เหมือนเอาไปถ้า
ทองอลาม
่อ
สมมติเอาไปคล้องคอก็นึกว่าเป็นสร้อยสร้อยสร้อยทองนะ
เนี่ยตรงเนี้ยทองดูจริงกว่าตรงนี้อีกนะ
อันนั้นลอกอันนั้นทองลอก
อันนี้อันนี้ลอกแล้วครับ
อ๋อ
อันนั้นลอกแล้ว
อย่างตัวเนี้ยที่ แบงค์เอาเก็บเข้ามาในฟาร์มครับพอเรามีเป้าหมายแบงค์อยากจะทำ freeway highway cow freeway highway cow ก็คือ
เราไป เขาไม่เข้าใจ
มันมันจะ cow เนี่ยมันจะเป็นลายอย่างนี้
อ่ะ
พอมันเหมือนกับเอายีนพ่อกับยีนแม่
อืม
มาผสมกัน
ครับ
แล้วลูกออกมาได้พ่อกับแม่เลยคือพ่อกับแม่รวมกันอยู่ในลูก ตวงสี่แสนกว่านะครับวิลลี่ถ้าเราสั่งเข้ามาอันนี้คือตัวนี้ก็มาจากอเมริกาครับแต่ผมสั่งตัวเป็นพ่อพันธุ์เข้ามาเลย
สั่งตัวตัวใหญ่แล้ว
แต่ตัวเนี้ย
สวยว่ะ
อ่าเขาเป็นม็อบใหม่ที่เพิ่งอเมริกาเพิ่งเจอ
เลี้ยง
ราคามันจะประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมผมชอบเพราะคนคนดูทางบ้านเขาชอบราคาเขาดูดูไปปุ๊บเลยเดี๋ยวเขามาหาคุณเอง
อ่าตัว ตัวนี้ไม่แพงครับ ตัวนี้หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า
ใช่ครับแต่สามารถทำลูกเป็นแสนได้
ใช่ฮะ
ไอ้
เพราะว่า
ทำลูกเป็นแสนได้
งูบอลมาสนุกเนี้ยครับคือถ้าเราเอาตัวพ่อวางแผนเข้ากับตัวแม่ที่โอเคเงี้ยครับที่เราวางแผนไว้ ลูกมันถ้าเหมือนพ่อเหมือนแม่ปุ๊บแพงเลย มันสนุกตรงเนี้ยครับมันเหมือนการที่ผมบอกว่าผสมสีเนี่ยอย่างผมเอาตัวเนี้ยถ้าเข้ากับตัวเนี้ย
อืม
มันออกมาไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่เลยนะครับมันจะเป็นอีกสีอีกแบบหนึ่งที่ขึ้นมาเลยแล้ว
อีกอีกราคา
อีกราคา
เราเราเอาไป incubator ใช่ไหมใส่เครื่องเพาะหรือยังไง
ใช่ฮะก็คือตู้
ตู้ฟ้าครับ
ตู้ฟักอ่ะ
ตู้ควบคุมอุณหภูมิเฉย
ก็วางไว้
ให้คงที่ให้คงที่
แล้วเขาออกเอง
รอมัน
เขาออกจากไข่เอง
ใช่ครับเราต้องรอจน
มันเจาะเจาะไข่
งูตัวแรกเจาะไข่ออกมาพองูตัวแรกอ่ะที่เจาะไข่ออกมามันคือตัวที่แข็งแรงที่สุด
โผล่หัวมานิดเดียว
มันจะมี
อืม
อืม
เหมือนเป็นใบมีดอยู่ที่ปากอะครับเหมือนฟันเขาเนี่ยแหละเขาจะกรีดไข่แล้วโผล่หัวออกมา
อืม กรีดกรีดไข่อืม
อืม
พอหลังจากนั้นปุ๊บที่เหลือครับเราสามารถตัดไข่ช่วยเขาได้แล้ว
เรา ตัด ใช้กรรไกรตัด
อื
ตัด
อ๋อหมายความว่าก็นั่นคือตัวแรกเป็น
ม
mark ให้เห็นก่อนเฮ้ยก็
อ่า
อ่าใช่ครับ
สนุกเหมือนกันนะ
แต่ตัดมันเพื่อมาดูม็อบก่อน
อุ้ยตอนตัดพี่วิลลี่อยากเชิญมามัน
ดูม็อบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมาถ่ายตอนตัดเพราะว่าบอกให้บางคนมันแกะอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวจะให้ตัดไข่ด้วย ไม่ได้ฮะ
ลุ้นขอบอะลุ้นขอบอะ ส่อง
เออ
ลุ้น
ไฟส่องไฟ
จริงจริงลุ้นจริงจริงพี่
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเขาเชื่อพี่หอยมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตัดไข่
ฮะ เออ
กูเก่งเข่าเลยนะ
ตัดไข่
ก็มันมันพูดไม่ไม่จบบรรทัดไงจบ
ไม่ได้ เออ ไปดูแกตัดไข่งู
ตัดไข่งู
ตัดไข่งูฮะ
เออเมื่อกี้ปวดเข่าเลยนะก็ลั่นเปลี้ยเลยนะเมื่อกี้
เออ ผมมาพี่พี่หอยมาเดี๋ยวผมตัดไข่เออ
เออเออ
นะครับเหมือนลุ้นหวยเลยครับพี่วิลลี่ถ้า
เออ
สมมุติพ่อแม่ผสมกันได้ลูกตัวที่เราต้องการโอ้โหจะเฮกันแบบสนุกครับ
อืม
แต่ผม
อืม
แต่ถ้าตัดมาเป็น normal นี่ไม่ได้นะพี่วิลลี่
บอกบอกไว้ก่อนนะ
ครับอืม
โว้ยถ้าตัด
โดนล้อตายเลยครับ
ไม่ผมผมจะบอกไว้ก่อนว่าบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ตามที่เราคาดหวังอาจจะไม่สมมติว่าพ่อสามยีนนะ
ครับ อืม
เราอยากได้สามยีน
อืม
มันอาจจะมายีนเดียวก็ได้
เป็นไป
ใช่
อืม
มาสองยีนก็ได้คือ
ได้มันเป็นไปได้
ครับ
เหมือนการลุ้นไง
อ่างูบอลสามารถเพาะพันธุ์ผสมพันธุ์ได้แค่ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
คือช่วงหน้าหนาว
ปลายฝน
อืม
คือช่วงนี้ครับ
ต้นหนาวครับ นี่หมดแล้วตอนนี้
ราคา
หมดฤดูผสมแล้ว
หมายความว่าคุณก็ต้องจับให้มันอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
ถูกต้องครับต้อง
ในวันเวลาที่เขาเขาฤดูกาลของเขาอย่างนั้นป่ะ
ลมหนาวแรกมา
ต้นหนาวเริ่มมา
อากาศเริ่มเย็นครับ
โอ้ยนี่
อืม
งูจะเริ่มปล่อยหก
เพาะพันธุ์ยากเลยนะประเทศไทยมาไม่ตรงกันสักทีนึงอ่ะ
ใช่พี่
ไอ้บ้าเอ้ย
เออหลอกงู กาดบ้านเราหลอก
ใช่ป่ะ
ใช่พี่ไม่อย่าง
งู
โหลมหนาวแรกมาปุ๊บเนี่ยคุณต้องเตรียมคู่ไว้แล้วคุณ
นั้นเลยครับ
mark ไว้เลยตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้นี่นี่ลมมายังว้าแล้วเราดูตัวผู้ตัวเมียไงสมมติ
เออ
ใช้ป๊อปเอาฮะป๊อปหรือว่าใช้สโคปก็ได้
ตัวผู้ตัวเมีย ใช้ป๊อป โผบถ้าตัวใหญ่ๆเงี้ยต้องใช้มันจะมีอุปกรณ์ครับเป็นแท่งเหล็ก
เป็นเหล็ก
ซึ่งมันเป็นการเช็คเพศที่ชัวร์ที่สุดคือเขาจะแทงเข้าไปในช่องอวัยวะเพศของงูครับถ้าลึกเขาจะนับเกล็ดพอโผบเสร็จปุ๊บเราจะมาเทียบเกล็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถ้าเป็นเจ็ดเกล็ดหรือแปดเกล็ดจะเป็นตัวผู้
อืม
แต่ถ้าตื้นสามเกล็ดสี่เกล็ดเป็นตัวเมียอันนี้ครับมันจะ
ตื้นๆนะตัวเมีย
อ่ะไป
เป็นเขาเรียกแท่งโผบเขาจะออกแบบมาให้หัวมนๆเงี้ยพี่หอยไม่ให้
อืม
ไม่ได้ทิ่ม
มันแทงเจ็บทะลุ
อืม
เดี๋ยวให้พี่หอยยืมหน่อย
อย่าง
อ่ะอุ้ย
ถ้า นี่นะครับถ้าเป็นตัวผู้
อ่ะพี่หันนะอ่ะ
อ๋อมันต้องเข้าไป
อ่าใช่ครับเนี่ยครับใช่ครับ
สู่หางเหรอ
มันจะเหมือนเจอทางตันนะ
เออ
เนี่ย
ฮะ
อันนี้ปุ๊บ เนี่ยครับเราจะนับเกล็ดเลยเนี่ย
นี่ตัวผู้
อ่า
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเกล็ดอันนี้คือตัวผู้มันจะ
เท่าไหร่
อืม
ลึก
อ่า
ตัวเมียเข้าไปนิดเดียว
มันจะลึกครับแต่ถ้าเป็นตัวเมียปุ๊บลองดูตัวเมียนะครับ
อ๋อ เนี่ยเนี่ยนี่คืออันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าตัวเมียแต่ว่าเราจะได้เห็นว่ามันมันตื้น
เนี่ย ใช่ใช่ครับ
เข้าไปนิดเดียว
ขนาดไหน
เนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามของ
อ่า
อืม
เกล็ดงู
ครับ
อืม
ครับ
ก็แค่นั้น
ใช่ครับอันนี้ คือที่แบงค์บอกว่ามันคือแอดเฟลกับกาเวลสอง
อืม
อ่า
ยีนรวมกัน ถ้าแม่พ่อตัวเนี้ย ผสมเข้ากับ แม่ตัวนี้แม่ตัวนี้คือ Yellow Belly เดี่ยวๆผสมออกมานะครับ
อืม
ออกมาถ้าได้ลูกกาเวล Yellow Belly มันออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ
เฮ้ย
ใช่
ไม่มีลายอะไรเลยเหรอ
มันก็คือ
มันเหมือนถนนเลยครับไฮเวย์เขาถึงเรียกว่าไฮเวย์
โอ้ก็เรียกไฮเวย์อันนี้คือไฮเวย์
ใช่
พี่
นี่ดู
ครับ
แล้วแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะไอตัวนั้นมันจะราคามันก็
ก็อย่างสมมุติว่าถ้าตัวนี้แสนกว่า วาย บี ธรรมดาตัวเนี้ย หกพัน เจ็ดพัน
อืม
ตัวนี้ไม่แพงนะ
ผสมกันออกมาได้ลูกตัวสี่หมื่น
โอ้โห
คือตัวนี้เอา
อ๋อ
เหมือน
ไว้เติมสี
ไม่ต้องเล่นหุ้นแล้วเลย
ใช่แม่แม่แค่ห้าพันนะครับ
ก็จริงๆอ่ะดูดิ
เออ
เข้ากับพ่อตัวเนี้ย
เอาไว้เขาเรียกว่า
พ่อแสนกว่าสมมติแล้วงูบอลมันจะได้คือหนึ่งพ่อ
อ่า
ผสมได้สูงสุดคือสามแม่
อืม
ถ้าเรามีอย่างเงี้ยสามตัวแล้วพ่อตัวเดียวเข้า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 เราจะได้อย่างเงี้ยออกมาทุกแม่ไม่มี normal เด็ดขาด
อืม ตัวนี้ตัวนี้เมื่อกี้เห็นบอกว่าอ่ะตอนตัวนี้ไอไอตัวนี้ที่บอกว่าพอถือมาปั๊บถุงขาด
โอ้โหตัวนี้ ผมเอาใส่จะใส่ถุงผ้ามามาอัดรายการนะ
เมื่อกี้นี้ อ่า
แล้วทีนี้ยกถุงผ้ามา
ครับ
มันเหลือแต่ถุงนะ
อ่า
ไอตัวนี้หายฮะตัวนี้
เอา
ตัวนี้เป็นงูสองแสนกว่าบาท
เท่าไหร่ สองแสนกว่าบาทหาย
เอ๊ะทำไมตัวนี้สองแสนอ่ะบอกอธิบายหน่อย
ก็คือมันเป็นม็อบมันเป็นม็อบที่หาที่หายากซึ่งเป็นม็อบที่หายากและและเป็นม็อบที่เขาเล่นด้วย
ครับ
อืม
ในไทยในไทยมีไม่กี่ตัวครับ
อ่าในไทยมีไม่กี่ตัว
อ่าตอนนี้กำลังเล่นอยู่
ก็คือไซเปส ไซเปสอยู่ในคาวก็ไซเปสคาวอย่างเดียวนะสองยีนก็แสนกว่าบาทแล้ว
อืม
ใช่แต่ตัว
อืม
แล้วนี่เป็นไซเปสเอนชี่พาสเทล
นี้กี่ยีนนะ ไอเป็นชีพาเทล
ไฟ วาย บี คาวไฟออ
ไฟ วายบีคาว
วายบี คาว ไฟออวาย
ไฟไฟคาวห้ายีน
บีคาวห้ายีน
นิ้วพอ
ห้ายีน
ห้ายีน
นิ้วพอไหมฮะ
พอ
พอพอพี่
<laughs> พอนะฮะ
คือหมายความว่ายีนยิ่งเยอะ
ยิ่งแพงครับ
ยิ่งแพงโอเคอ่ะจับ
ยิ่งแพงฮะ
concept ได้แล้วนะยีนยิ่งเยอะยิ่งแพงอะไรอ่ะ
ผมเคยเห็นแต่ปลาปลาครับ
เอ่อ
ตันโจ
เอ่อตันโจ
อ่ะ
python ตันโจเปล่าวะ
มีด้วยเหรอ
นี่ไงมันเป็นขาวหมดแล้วก็มีที่หัวเนี่ยโอ้นี่มันดู
ซึ่งอย่างเงี้ยมีเยอะไหมที่ที่คุณกำลังพูดถึงที่จะ
คือลายเนี่ยมีเยอะแต่ว่าเฉพาะ marking ที่อยู่ที่ลูกตาข้างเดียวตัวเดียวตัวแรก
มันเป็นสุ่มครับเราเรา
เป็นสุ่ม
มันซุ่มบางที
กำหนดมันไม่ได้
มันอาจจะขึ้นตรงนี้อาจจะขึ้นสามก้อน
อืม
แต่อันนี้พอมาไปขึ้นที่ตาเท่านั้นอ่ะ
มันหาที่ว่าไม่ขึ้นตรงเนี้ยยากใช่มันทำให้ท็อปเนี่ยอืมเปลี่ยนเลย
ราคาเปลี่ยนเลยนะเรื่องอาหารนี่เราให้อะไรเขากินบ้างครับ
อืม ก็จะเป็นหนูแช่ฮะ หนูแช่หนูฟิสหนูฟิสใช่ฮะ
หนูแช่แข็งมาแล้ว แล้วก็สั่งซื้อมาอืม
อ่าแล้วก็มาอุ่นเออเรามาผึ่งผึ่งลมให้ให้ละลายน้ำแข็ง
อ่ะเราเอาหนูออกมาจากตู้ฟรีซเอามาวางใส่ถาดปล่อยให้มัน
นั่นเอง อ่า อ่า ละลายน้ำแข็ง
ละลายน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยเราจับจับดูไม่เย็นแล้ว
อ่าทีนี้เราก็ได ให้อุ่นนิดนึงเผาหัวให้อุ่นนิดนึงแล้วก็
เอาไดร์เป่าผมเนี่ยเหรอ
ยื่น เขาก็จะมัดแล้วม้วนเลย
ใช่ครับ
ทำไมไม่เวฟไปเลยอ่ะ
เวฟไม่ได้ฮะมันร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูระเบิด
เดี๋ยวดูระเบิด
พี่หอย ถ้าถ้าผม
แปลว่าเคยทำแล้วไอ้หอยเชื่อกู
<laughs> มีคนเคยถามพี่
แม่ง โบ๊ะ
ปึ้ม ต้องซื้อไมโครเวฟใหม่เลยไอ้หอย
จริงพี่
จริงเหรอวะ
โอ้โหเละ
โทษนะครับโคตรเหม็นเลยพี่เหม็น
โอ้โห
เออ
มาก เคยมีคนเอาเข้าไมโครเวฟท้องมันแตกระเบิดบุ๊บ ไส้เซยเต็มไปหมด
โอ้โหเต็มตู้เลยไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
วิธีการเราบอกไปแล้วคือพอมัน
อันนั้นอันนั้นหนังสยองขวัญฮะ
อะ
และที่สำคัญนะพี่กินแค่ที่ละครั้งเดียว
อืม
อาทิตย์หนึ่งให้หนูหนึ่งตัว
ครั้งเดียว ใช่ฮะ
หนูตัวขนาดไหน
ก็สิบเปอร์เซ็นต์โดยมากจะสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวงู
อืม
อย่างสมมติงูหนึ่งกิโล
ก็ร้อยกรัม
หนูก็ต้องร้อยกรัมครับ
หรือร้อยสิบร้อยห้าสิบกรัมไม่เกินเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่อทางฟาร์มฮะทำยังไงครับ
ครับ
อ่าผมมีเพจอยู่ครับเพจทาง
เพจอยู่
Facebook เจ บี Ball Python
นี่ขึ้นให้ละ เจ บี Ball Python
น่า
ครับ
นะเพจอันนี้ก็ไปคลิก follow แล้วก็ไป
แล้วก็
inbox ถามอะไรได้เลย
ไลน์
ได้ครับ
ไลน์
นะฮะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
ครับ
อย่าลืมครับกด
ขอบคุณครับ
notification อย่าลืมนะครับบ๊ายบายจ้า
subscribe ด้วยครับ
ได้